พระคุณเจ้าบรรดาพระสงฆ์และพี่น้องสัตบุรุษที่เคารพรักพ่อขอใช้ช่วงเวลาหลังจากนี้นะครับเพื่อ ได้ พูดถึงความสำคัญของสตรีนะครับซึ่งในสังฆมณฑลอุดรธานีของพวกเราก็ให้ความสำคัญ และให้ พระสงฆ์ทั่วสังฆมณฑลนะครับได้ภาวนาเป็นพิเศษสำหรับ สตรีด้วยและบรรดาเด็กๆในวันที่ แปด มีนาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันสตรีสากล และในเมื่อวันที่ผ่านมา บรรดา คณะกรรมการ แผนกสตรีของสังฆมณฑลอุดรธานีเอง ได้ จัดสัมมนา รณรงค์ส่งเสริมบทบาทสตรีในการรับใช้และช่วยเหลือผู้อื่น อย่างเต็มศักยภาพ และในวันนี้เองนะครับ พอถือโอกาสนี้ เรียนเชิญ คณะกรรมการแผนกสตรีสังฆมณฑลอุดรธานี ได้ออกมาที่หน้าพระแท่นซึ่งมีรายนามดังนี้ หนึ่ง นางจิรนันท์สกุลตั้งไพศาล สอง นางสาวจันเปี่ยมแจ่มจันทร์ สาม นางสาววราพรเจริญรัตน์ สี่ ซิสเตอร์เซซิริอาน้ำ คณะธิดาเมตตาธรรม ห้า ซิสเตอร์ นุจรินบุตรดาซึ่งในวันนี้จะมีซิสเตอร์พรพิรุณซึ่งเป็นผู้รับแทน หก นางสาววรรณภา วิจารณรงค์ เจ็ด นางวิไลธนาสุวรรณ แปด นางจันได ผกากอง เก้า นางสาว พรพันธ์อินทิเสนโพธิ ซึ่งเป็น คณะกรรมการแผนกสตรีของสังฆมณฑลอุดรธานีที่ผ่านมานะครับ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณพ่อเปโตวันฉลองบุราณจิตตาธิการแผนกสตรีได้กล่าวขอบคุณในนามจิตตาธิการแผนกสตรีของสังฆมณฑลอุดรธานี ครับ
พระคุณเจ้าบรรดาพระสงฆ์ ซิสเตอร์และพี่น้องสัตบุรุษที่รักทุกท่าน พ่อขอถือโอกาสนี้นะครับเป็นตัวแทนของ คุณพ่อจิตตาธิการแผนกสตรีสังฆมณฑลอุดรธานี นะครับที่เคยร่วมทำงานกับคณะกรรมการแผนกสตรีของเราที่มายืนอยู่ตรงหน้านี้นะครับเป็นตัวแทนของคุณพ่อทุกท่านแล้วกันนะครับ ในโอกาสนี้นะครับพ่อขอขอบคุณนะครับคณะกรรมการแผนกสตรี สังฆมณฑลอุดรธานีทุกท่านนะครับซึ่ง ในที่นี้นะครับก็เป็นเพียงบางส่วนแล้วก็อีกหลายท่านที่ไม่สามารถมาร่วมได้ อย่างไรก็ตามนะครับก็ขอขอบคุณในความทุ่มเทแล้วก็เสียสละให้กับงานสตรีของสังฆมณฑลของเราด้วยดีมาตลอดเวลานะครับถึงแม้ว่า งาน สตรีของเราจะไม่มีค่าตอบแทนที่มากมาย แต่ส่วนใหญ่ทุกท่านก็ ทำงานด้วยความเสียสละและก็ให้ความร่วมไม้ร่วมมือกับคุณพ่อจิตตาธิการอย่างดีตลอดมา รวมทั้งในช่วงเวลาที่พ่อมาดำรงตำแหน่งเป็นจิตตาธิการด้วย คณะกรรมการของเราก็คอยช่วยเหลือ และก็คอยให้คำแนะนำพ่อมาตลอดเวลา และก็คอยประสานงานเพื่องานสังฆมณฑลของเราจะได้เติบโตและก้าวหน้าอย่างดี ในโอกาสนี้นะครับพ่อวอนขอพระพร ของพระเป็นเจ้าจะได้ตอบแทนในน้ำใจดีของคณะกรรมการชุดเดิมของเรา นะครับอย่างดีนะครับไม่ว่าพระพรจะเป็นพระพรด้านสุขภาพร่างกายพระพรด้านจิตใจ พระพรด้านครอบครัวพระพรด้านหน้าที่การงาน ตลอดจนการเดินทางต่างๆขอให้เต็มเปี่ยมด้วยพระคุณและพระพรพระเป็นเจ้า และในโอกาสนี้นะครับพ่อขอ แจ้งนะครับ สำหรับประธานคนใหม่ของเราก็คือนะครับคุณวราพรเจริญรัตน์หรือว่าพี่อุ๋ยนะครับก็ได้เลือกเป็นประธานคนใหม่ของเรา นะครับในโอกาสนี้ก็ขอเสียงปรบมือนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับขอบคุณครับผม
ครับในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญบิชอปยอแซฟลือชัยธาตุวิสัยประมุขสังฆมณฑลอุดรธานีจะได้มอบ ใบประกาศนะครับเพื่อเป็นที่ระลึกและก็ได้ขอบคุณคณะกรรมการชุดนี้ซึ่งได้หมดวาระลงนะครับ ครับท่านแรกนะครับ นางจิรนันท์นะครับสกุลตั้งไพศาลนะครับ ซึ่งเป็นประธานนะครับซึ่งเป็นประธานของชุดที่ ที่หมดวาระลงนี้นะครับ ครับท่านที่สองนะครับนางสาวจันเปี่ยมแจ่มจันทร์นะครับ กับท่านที่สามนะครับนางสาววราพรเจริญรัตน์นะครับ ซึ่งจะเป็น ประธานแผนกสตรีของพวกเรานะครับแล้วก็จะขับเคลื่อนแผนกสตรีในสังฆมณฑลอุดรธานีของพวกเราใน วาระต่อไปนะครับซึ่งคิด ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ต่อไปนะครับซิสเตอร์เซซิเรียน้ำนะครับซิสเตอร์จากคณะธิดาเมตตาธรรมนะครับ ครับท่านต่อไปนะครับซิสเตอร์นุจรินบุตรดานะครับซึ่งซิสเตอร์เองได้ย้ายไปทำงานที่อื่นนะครับก็ถือโอกาสเชิญซิสเตอร์พรพิรุณนะครับเป็นผู้รับแทนนะครับซึ่งเป็นซิสเตอร์ของคณะซาเลเซียนของเราเองนะครับ ต่อไปขอเรียนเชิญนะครับนางสาววรวรรณภานะครับ วิจารณรงค์นะครับ ท่านต่อไปนะครับนางวิไลนะครับธนาสุวรรณนะครับ นางจันไดปกากองครับ และท่านสุดท้ายนะครับนางสาวพรพันธ์อินทิเสนโพธินะครับ กับในโอกาสนี้ก็ขอเชิญนะครับคณะกรรมการชุดนี้ได้ถ่ายรูปนะครับกับพระคุณเจ้านะครับเพื่อเป็น ที่ระลึกนะครับพร้อมกับคุณพ่อจิตตาธิการด้วยนะครับ พี่น้องครับเราจะเห็นว่า บทบาทของสตรีมีความสำคัญต่อพระศาสนาจักรนะครับหลายงานทีเดียวนะครับถูกขับเคลื่อนด้วยสตรีนะครับคณะพลมารีเอง ก็ขับเคลื่อนด้วย สตรี เยาวชน ทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนว่าถูกขับเคลื่อนด้วยบทบาทของสตรีในพระศาสนาจักรนะครับดังนั้นโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญ บิชอปยอแซฟลือชัยธาตุวิสัยประมุขของสังฆมณฑลอุดรธานีได้กล่าวขอบคุณและให้โอวาทในนามของประมุขของสังฆมณฑลครับขอกราบเรียนเชิญครับ
คุณพ่อวันฉลองบุราณ นะครับบรรดาคุณพ่อนะครับพ่อวันฉลองก็เป็นจิตตาธิการ นะครับ แผนกสตรีของสังฆมณฑลอุดรธานีของพวกเรา นะครับบรรดาซิสเตอร์ แล้วก็กลุ่มสตรีที่มาสัมมนานะครับในครั้งนี้ทุกคนแล้วก็พี่น้องสัตบุรุษ ที่รักทุกท่านด้วย นะครับก็ก่อนอื่นหมดก็ต้องขอขอบคุณนะครับคณะกรรมการของ แผนกสตรีนะครับ ที่ ได้ หมดวาระลงนะครับก็ขอบคุณสำหรับน้ำใจดีนะครับแล้วก็ความเสียสละ นะครับความทุ่มเทนะครับให้กับงานแผนกสตรีในสังฆมณฑลอุดรธานีของพวกเรา แน่นอนงานหลายอย่างก็เป็นงานคล้ายๆกับปิดทองหลังพระ นะครับทำงานแบบเงียบๆนะครับเหมือนกับแม่พระนะครับที่ทำงานแบบเงียบๆนะครับก็ก็อย่างอย่างไรก็ตามนะครับพ่อก็พยายามที่จะติดตามแล้วก็ทราบว่า นะครับแผนกสตรีก็ก็เข้าไปในโรงเรียนต่างๆนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือบรรดาเด็กนักเรียนบรรดาเยาวชน นะครับให้เข้าใจถึงบทบาทหน้าที่ของตนเองเข้าใจถึงอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับสร้าง ภูมิคุ้มกันนะครับให้กับบรรดาเด็กและก็เยาวชนของพวกเรานะครับด้วยดีมาตลอดนะครับก็ต้องขอขอบคุณในน้ำใจดีของพวกเราด้วย นะครับ ที่ทุกท่านได้ทุ่มเทให้กับงานต่างๆเหล่านี้ แน่นอนอย่างที่พ่อวันฉลองได้บอกนะครับมันเป็นงานแบบอาสาสมัครนะครับ แล้วก็ต้องใช้เวลาหลายคนก็มีงานประจำของตนเองอยู่แล้วนะครับต้องมาเสียสละเวลา นะครับให้กับงานของพระศาสนาจักรซึ่งถือว่าเป็นน้ำใจดีจริงๆต้องขอบคุณ นะครับเป็นพิเศษในโอกาสนี้ด้วย แล้วก็สำหรับคณะกรรมการชุดใหม่ นะครับก็ขอร่วมแสดงความยินดีด้วย นะครับพ่อเชื่อและก็มั่นใจว่างานที่ชุดเก่าได้วางไว้นะครับชุดใหม่ก็จะสานต่อแล้วก็พัฒนาให้เจริญก้าวหน้า พ่อดีใจนะครับที่ที่ได้เห็นการจัดสัมมนา นะครับเมื่อวานนี้นะครับก็เป็นนิมิตหมายใหญ่ นะครับนิมิตหมายใหม่นะครับให้กับสังฆมณฑลอุดรธานีของพวกเรา แล้วก็คนที่มาร่วมสัมมนาก็มีทุกเพศทุกทุกวัยนะครับไม่ใช่ทุกเพศ นะครับทุกวัยตั้งแต่เด็กเยาวชนนะครับแม่บ้านแล้วก็ผู้ใหญ่ด้วยมีซิสเตอร์อยู่ท่ามกลางพวกเราช่วยแบ่งปันให้กับพวกเราด้วย ก็คิดว่านะครับก็มันเป็นความหวังของของงานแผนกสตรีในสังฆมณฑลอุดรธานีของพวกเรา ก็ดังที่พวกเราทราบกันดี นะครับก็ตั้งแต่ปฐมกาลแล้วล่ะนะครับบทบาทของสตรีมีความสำคัญต่อแผนการแห่งความรอดพ้นของพระศาสนาจักรของพวกเรา นะครับก็ตั้งแต่อาดัมเอวามาถึงแม่พระของพวกเรา นะครับมีบทบาทสำคัญมากๆถ้าเราอ่านพระคัมภีร์นะเราจะเห็นได้ทันทีว่า งานของพระศาสนาจักรสตรีมีบทบาทสำคัญ ในการช่วยเหลือโดยเฉพาะอย่างยิ่งในงานประกาศข่าวดีด้วยเช่นเดียวกัน ลองคิดดูถ้าแม่พระไม่ยอมรับทำตามพระประสงค์ของพระเป็นเจ้าไม่นบนอบต่อต่อสิ่งที่พระเป็นเจ้าอยากจะให้แม่พระทำอะไรจะเกิดขึ้น พระเยซูเจ้าที่เรารู้จักอาจจะไม่มีก็ได้ นะครับพระองค์อาจจะไม่ได้ มาบังเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็อยู่ท่ามกลางเรา ทำให้เรารู้ว่าพระเจ้าทรงรักเรามากมายก่ายกองแค่ไหน นะครับแน่นอนพระเจ้าผมก็อาจจะทำวิธีอื่นแต่ก็ อาศัยแม่พระของพวกเราทำให้พวกเรา ได้มีพระเยซูเจ้าอยู่ท่ามกลางพวกเราก็ต้องขอบคุณบรรดาสตรีเช่นเดียวกัน แล้วก็พระสันตะปาปาฟรังซิสพระองค์ก็ได้เน้นบทบาทของสตรีเป็นพิเศษ พระองค์ทรงให้สตรีเข้าไปทำงานในหน่วยงานหลายอย่าง ซึ่งแต่ก่อนก็จะมีเฉพาะพระคาร์ดินัล เป็นประธานแต่ตอนนี้ก็มีสตรีที่เข้าไปมีบทบาทสำคัญมีฆราวาส ทั้งชายและก็หญิงด้วยเข้าไปในหน่วยงานต่างๆเป็นประธานของสมณกระทรวงซะด้วยซ้ำไป นะครับพระสันตะปาปาของพวกเรานะครับเห็นถึงบทบาทสำคัญ นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งบทบาทของสตรี แล้วก็สมัชชาพระสังฆราชครั้งที่สิบหก ซึ่งเป็นสมัยสามัญพระองค์ก็เน้นถึงบทบาทของสตรีมากๆนะครับแล้วก็ พระศาสนาจักรในประเทศไทยของพวกเราด้วยในระดับเอเชียด้วยก็ตระหนักถึงบทบาทความสำคัญของบรรดาสตรี นะครับพยายามที่จะ ผลักดันนะครับให้กำลังใจ นะครับบรรดาสตรีให้เข้ามามีส่วนร่วมในพระศาสนาจักรมากขึ้นในสังฆมณฑลอุดรธานีของพวกเราเอง เราจะเห็นว่าหน่วยงานต่างๆนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นสตรีทั้งนั้น เยาวชนนะครับก็คิดว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเป็นเป็นเด็กผู้หญิง นะครับแทบทุกวัดจะเป็นอย่างนั้น นะครับก็เด็กผู้ชายก็มีบ้างนะครับ ครึ่งชายครึ่งหญิงก็มีนะครับส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นพลมารีเราไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็เป็นสตรี เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับบาง presidium ก็ผู้หญิงล้วนๆมีบ้างมีผู้ชายหนึ่งคน นะครับหลงเข้ามา <laughs> แต่นั้นไม่ใช่หลงเต็มใจเข้ามานะครับก็อาจจะมีบ้างคนสองคนนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับบทบาทของสตรีในสังฆมณฑลอุดรธานีของพวกเรา ก็พ่อเชื่อและก็มั่นใจว่าอาศัยความร่วมมือนะครับของทุกฝ่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาสตรีนะครับสังฆมณฑลของพวกเราจะสามารถก้าวเดินไปด้วยกัน นะครับทั้งในด้านงานอภิบาลและก็ในงานประกาศข่าวดี นะครับขอพระเป็นเจ้าผ่านทางพระมารดานิจานุเคราะห์องค์อุปถัมภ์ของสังฆมณฑลอุดรธานีของพวกเรา อยู่เคียงข้างพวกเรานำทางพวกเราประทับอยู่ในกลุ่มบรรดาสตรี นะครับของพวกเราแล้วก็อวยพรงานต่างๆของแผนกสตรีของสังฆมณฑลอุดรธานีของพวกเราให้เจริญก้าวหน้าต่อไปขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกคนครับ
ครับขอเชิญพี่น้องยืนขึ้นเชิญขับเพลงปิดพิธีครับ
พระคริสตองค์
ครับโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญนะครับบรรดาผู้เข้าร่วมสัมมนานะครับ
เรา ลา
ได้ร่วมถ่ายภาพกับพระคุณเจ้าคณะสงฆ์ที่หน้าพระแท่นนะครับขอเรียนเชิญ
ให้เรารอดพ้นจากความความ
นะครับทุกท่านนะครับ แผนกสตรีนะครับที่เข้าร่วม
ความผิดสลา
นะครับในการสัมมนาที่ผ่านมานะครับ
ย กลายเป็นชีวิตใหม่ พระองค์ทุกคน มอบตนบนกางเขนแห่งพระราชา แบบอย่างพระองค์ที่ทรงให้ไว้ นั่นคือความหมายของชีวิตคริสตชน
รบกวนถอดแมสนะครับ
กางเขน คือความรอดของวิญญาณ ลูกจะพกพา ต้องพาชีวิตทุกคน ทางแห่งกางเขนนำสู่สวรรค์เบื้องบน ต้องผจญสู้ทนสิ่งร้ายนานา ลูกขอ ติดตาม ด้วยความรักภักดี
ขอเฉพาะกรรมการชุดใหม่นะครับ
ญา
ตัวแทนซึ่งตัวแทนแต่ละเขตนะครับแล้วก็ที่ปรึกษาด้วยนะครับ
ขอเพียงพระองค์โปรดทรง
กรรมการชุดใหม่ที่มีรายชื่อเมื่อวานนะครับที่มีรายชื่อเมื่อวาน
ให้ชีวิตภายหน้าลูกได้อยู่ใกล้ชิดพระองค์
นะครับ สองแถวได้ครับสองแถวก็ได้นะครับ
เชิญคุกเข่า บทภาวนาเพื่อสมัชชาสากล ข้าแต่องค์พระจิตเจ้า ข้าพเจ้าทั้งหลายยืนอยู่เบื้องหน้า มาชุมนุมกันในนามของพระองค์ มีเพียงพระองค์ผู้ทรงนำพาโปรดประทับอยู่ณเคหา ดังว่าคือดวงใจข้าพเจ้าทั้งหลาย โปรดชี้ทางที่ต้องมุ่งไป และทำเช่นไรที่จะไปตามทางนั้น ข้าพเจ้าทั้งหลายอ่อนแอ และพ่ายแพ้บาป โปรดอย่าให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสร้างความสับสนอลหม่าน ทั้งอย่าให้ความเขาพาเข้าสู่หนทางที่ผิดหลง หรือส่งผลต่อกิจการใดๆของข้าพเจ้าทั้งหลาย โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นหนึ่งเดียวกันในพระองค์เพื่อมุ่งตรงสู่ชีวิตนิรันดร ไม่พเนจรออกจากความจริง และสิ่งที่ถูกต้อง ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ข้าพเจ้าทั้งหลายวอนขอพระองค์ ผู้ทรงทำงานอยู่ทุกที่ทุกเวลา เป็นหนึ่งเดียวกับพระบิดาและพระบุตรตลอดนิรันดร อาเมน พระมารดานิจานุเคราะห์
ช่วยวิงวอนเถิด
นบุญโยเซฟ
ช่วยวิงวอนเถิด
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต อาเมน